ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เน้นย้ำนะคะว่าในเวลานี้เนี่ยทางสาธารณสุขยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่มีปัญหาแล้วหลายคนกังวลใจอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายแต่ก็กลัวว่าเอ๊ะจะมีการแพร่ระบาดหรือเปล่าก็ยังคงย้ำกันว่าไม่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่อย่างแน่นอนค่ะถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยบรรดาผู้ประกอบการบ้านเช่าบ้านเช่าที่พักโรงแรมต่างๆถ้าเกิดเห็นผิดสังเกตมีคนเข้ามาในประเทศไทยยังไงก็ตามเป็นไปตามกฎระเบียบอยู่แล้วที่คุณจะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบด้วยตอนนี้ย้ำเที่ยวได้ยังไม่มีการปิดพื้นที่ไม่มีการปิดจังหวัดทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายอย่างแน่นอนค่ะนี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะที่เราได้รับทราบมาภายหลังการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นประธานเพื่อหารือถึงกรณีที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการลักลอบเข้าเมืองและการผ่อนคลายมาตรการการออกวีซ่าของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งรักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ได้แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันค่ะว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศและอยู่ในสถานกักกันส่วนที่ติดเชื้อภายในประเทศอันนี้ถือว่าน้อยมากเลยนะคะกรณีที่มีผู้ติดเชื้อจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาส่วนใหญ่ลักลอบไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็ลักลอบกลับเข้ามาในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจากนั้นค่ะก็จะเดินทางท่องเที่ยวและกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่พิจิตรราชบุรีกรุงเทพมหานครแล้วก็มีอาการป่วยพอเราพบเราดำเนินการสอบสวนโรคอย่างละเอียดจากนั้นก็ดำเนินการกักตัวกลุ่มผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันย้ำเลยเวลานี้ทุกพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้ไปเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้แล้วยังไงก็ตามก็ต้องเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนห้ามกาดตกสิ่งที่อยากจะขอให้ประชาชนช่วยภาครัฐนั่นก็คือเจ้าของบ้านเช่าเจ้าของบ้านพักเจ้าของโรงแรมเจ้าของสถานประกอบการเจ้าของสถานบันเทิงถ้าเกิดพบว่าใครกลับมาจากท่าขี้เหล็กแล้วไม่ผ่านการกักตัวแจ้งไปเลยที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเพื่อที่จะให้ตรวจสอบทันทีค่ะนอกจากนี้ท่านนายแพทย์โอภาสก็ย้ำจังหวัดต่างๆสามารถควบคุมโรคได้ดีปลอดภัยเดินทางไปได้ท่องเที่ยวได้ทั้งเชียงใหม่เชียงรายเขาไม่ได้มีการปิดจังหวัดก็หวังกันว่าสถานการณ์ต่างๆจะจบก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะในขณะที่รองอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนายจาตุรนต์ชัยคำก็บอกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม มีการผ่อนคลายมาตรการให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นระยะจากนักธุรกิจครอบครัวคนไทยและผู้ที่เข้ามารักษาพยาบาลที่ผ่านมาเรามีการออกเอกสารอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศหรือ Certificate of Entry หรือ ซี โอ อี จนถึงเมื่อวานนี้รวมทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย คนค่ะ วันนี้ทางกระทรวงก็มีการนำเสนอในที่ประชุมเพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นชอบเพิ่มเติมกรณีของผู้ที่จะเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยวเดิมเนี่ยอนุญาตให้เข้ามา สามสิบ วันจาก ห้าสิบหก ประเทศซึ่งก็รวมถึงรัสเซียด้วยที่ประชุมได้เสนอให้อยู่ในประเทศไทยได้ สี่สิบห้า วันรวมระยะเวลาในการกักตัว สิบสี่ วันด้วยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะซึ่งปัจจุบันในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโรงแรมรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้องเพราะฉะนั้นเพียงพอที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละ หนึ่งพัน คนได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการทำวีซ่าเข้าประเทศเราก็มีพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่กำหนดให้คนที่จะเดินทางเข้ามาต้องผ่านการตรวจโรคและเข้ามากักตัวพร้อมกับการขอเอกสาร ซี โอ อี ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศมีระบบการขอเอกสารทางออนไลน์แล้วเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนต่างชาติขอเอกสารเข้าประเทศได้ง่ายขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้มีคนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยรวมทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน คนค่ะเราก็หวังว่าจากมาตรการนี้จะมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาได้เดือนละมากกว่า สองหมื่น คนค่ะ